สวัสดีค่ะพบกับช่องน่ารักน่าเลิฟนะคะวันนี้เราจะมา เล่น บันไดงูกันนะคะ อันนี้คือเราทำลูกเต๋าหายอันนี้เลยเป็น เอ่อที่เล่นของเรานะคะ
วงล้อหมุนวงล้อ
ลูกเต๋าอะค่ะลูกเต๋า แม่หมดก่อนเลย
เอ้า
ห้า สี่แม่ได้เริ่มก่อนเหมือนเดิม สาม นี่ สาม หก หกเจ็ดจำไม่ได้ สี่ แม่อยู่ตรงนี้ มันก็ต้อง คิดว่าอยู่หัวมุมแล้ว ตาแม่ เอ้ยตาหนูเนี่ย สี่หนูอยู่ตรงนี้จำได้ หนึ่งสองสามสี่ สาม ได้หนึ่ง ได้จริงด้วยอ่ะ ฮ่าฮ่า สอง ได้สองเหรอ อืม ขอให้ได้สอง สี่เฉยเลย หนึ่งสองสามสี่เออ สี่ สามแล้วก็ สาม หนึ่งสองสาม สี่อุ้ยได้ขึ้นเยอะเหมือนกันนะเนี่ย สอง ได้ ห้าปี ก็ห้า เก้า หนึ่งสองสาม สามเจ็ด ตาแม่
โอ้ เออไม่ใช่มันลงเหรอเนี่ย
อันนี้มันคือกินก็ขึ้นไป
ใช่เหรอ
ใช่ หนูเคยเล่นตอนนั้นครูเคยสอน เด็กมือนะ หนึ่งสองสามสี่ห้า อ๋อขึ้นเยอะกว่าหนูอีกอ่ะ สี่
มามานี่
ฮะ
หนึ่งสองสามสี่อยู่นี่
อะไรหนูอยู่ตรงนี้
อ้าวนับมาสิเนี่ย หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ ห้ามเกินสามนะคะเลขห้ามเกิน ห้าเลยเหรอ หนึ่งสองสาม เอ้ยสาม ห้า
เกิน
สามครบพอดีไงสาม
สี่
สาม อ่ะตานี้หนูขอเริ่มก่อนนะ ตานี้เล่นกับเล่นกับ เฮ้ยมันแรงเกินไป สาม แม่หมุนดิ หนึ่งหนูได้เริ่มก่อนสีเหลือง หนึ่ง หนึ่ง เอาตาแม่ ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า
ข้าพเจ้าง่วงนอนแล้ว เอ้าตาเธอ
สี่ หนึ่งสองสามสี่ ห้า หนึ่งสอง สามสี่ ห้า หก หนึ่งสองสามสี่ห้า หก ถ้าเจอแบบนี้คือลงไปนะ
อืม
ขอให้ได้หนึ่งตาแม่
เฮ้ย มันไม่ไป
แม่ได้หก หนึ่งสองสามสี่ห้า ก็หก หนึ่งหนึ่งตึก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  ตึก โอ้เนี่ยมันไม่ทันม้วน
เฮ้ย อะไรของเธอ
เฮ้ย
อะไรของเธอ เธอก็ชนะทั้งปีเลยแบบเนี้ยเฮ้ย เอายอมชนะไปเลย อะไรชนะไปเลยไป โอเคโอเค
ตามแม่
ชนะไปโลด
ตาม
เอาแม่เล่นยังไงก็แพ้นะนี่แบบนี้
ตาม ห้า หนึ่งสองสามสี่ ห้า
ขึ้นมาที่เดิมว่า
ให้ให้
เอาดิ แม่จะหลับอยู่แล้ว
สี่ หนึ่งสองสามสี่ ได้ลงเจอบันได เอาตะกี้แม่เท่าไหร่ ลืมดูอ่ะ
อะไรอ่ะ
หมุนใหม่
เล่นคนเดียวอะไร
สี่ หนึ่งเอ้ย
อะไรของเธอ
หนึ่งสองสามสี่
ลง
สี่ ห้า ห้า หนึ่งสองสาม
เย่ชนะแล้ว
ตามแม่
อืม
ห้า หนึ่งสองสามสี่ ห้า ห้าห้า สี่ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสอง สาม หก หนึ่งสองสามสี่ห้า
เฮ้ ชนะแล้ว
หนูต่อให้แม่เลยอ่ะ
โอเค
ตรงนี้
บาย บาย
ยังไม่บายเล่นต่อ
อะไรมันจบแล้วอ่ะ
หก ได้หก หนึ่งสองสามสี่ห้า ตามแม่ สอง สอง หนึ่งสอง
จะกลับไปไหนอีกอะเธออะ
กลับไปไหนอ่ะ
เธอก็ถึงถึงหนึ่งแล้วเธอก็ชนะแล้วไง
ก็เริ่มไปร้อยอีกรอบ
โอ้
หก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ไปแม่ หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่
มันต้องย้อนไปไม่ใช่เหรอ มันต้องย้อนไปหนึ่งไม่ใช่เหรอ เนี่ยมันต้องย้อนกลับมาทางนี้ดิอันนี้ทำมันเดินหน้าไปต่อแล้วเหรอ
อ้าว ก็หนูครบตรงนี้ก็เดินหน้าต่อ
อ้าวแม่ยังไม่ถึงไง
เอาก็หนูต่อให้แม่ไงก็บอก
เออรอรอรอโอเคโอเค
สีแม่หมุนรอเลย หนึ่งสอง สามสี่ อ
หลับแล้วนะหลับแล้วนะ
ี
แม่กำลังจะหลับแล้วนะ ไม่หลับแล้วนะ
แม่
อืม
เห็นไหมแม่เห็นงูไหม
อืม
ไม่ดีตาแม่
มา ก็หมุนแล้วไง
อะ
โอ้ย
ไม่สี่เหรอ
อะไรจะหลับแล้ว
เอ้า เดี๋ยวนะ อันนี้มันไม่มีอะไรอ่ะหนูไม่ได้ขึ้นอ่ะ
อะไรกัน
หนูไม่ได้ขึ้น
อะไรของเธออีกอะ ฮะ อะไรของเธออีก
ถ้าหนูมาตรงนี้เห็นไหมมันต้องตกลงเราต้องขึ้นมาข้างบนหนึ่งตกลงถ้ามาตรงนี้ก็ขึ้นไป ไม่ได้สี่ จำได้ หนึ่งสองสามสี่ ขอให้ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าขอให้ได้ห้าเถอะ โอ้ยได้สี่หนึ่งสองสามสี่ อ้าว สงกรานต์ปีนี้ต้องขึ้นไปนะ ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว ห้า แม่อยู่ตรงไหนนะ แม่อยู่ตรง หนึ่ง
อืม
ห้า สาม หนึ่งสองสาม
ตกลงมะเนี่ย
ตาแม่
ตกลงมะเนี่ย
ตาแม่
ปากมันอยู่ข้างล่างมันต้องตกลงแล้วนั่นน่ะ
อ้าวเหรอ ใช่เหรอ
ปากมันอยู่ข้างล่างอ่ะมันก็ลงไปกินอยู่ข้างล่างนู่นแล้ว
ลืมดูอีกแยะ อยู่ตรงนี้ก็ต้องลงมาโอ้ อาตาแม่
ไม่จะหลับละ
หกเหรอ ไม่ได้หก ไหนตัวแม่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ตามแม่ สอง หนึ่งสอง หก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ตาแม่ตาแม่ สอง สอง อิ๊ว สอง หนึ่งสองตาแม่ ห้า อ่ะ หนึ่ง สองสามสี่ เอาไหมเอาไหม อยากขึ้นไหม ต่อให้ก็ได้เอาต่อให้ ต่อให้เป็นสี่อ่ะที่แม่ได้สี่ ต่อให้ต่อ
ใจดีเกิน
สี่ หนึ่งสองสามสี่ สี่ตรงนี้ ตามแม่
เอา
เอาหมุนดิ
เอา
เอา หก หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้า หนึ่งสองสามสี่ ถ้าตรงนี้อ่านว่าลงนี่ คือน่ะตาย
ตาย ตาย
โอ้
ปากมันอยู่ข้างล่างไง มันก็ลงไปกินอยู่ข้างล่างไง
ลงหน้าหลังไกล หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก
เฮ้ย ลงเหมือนกัน
ตกลง
แล้วเมื่อไหร่จะจบเมื่อคืนนี้
สอง
จะหลับแล้ว
หนึ่งสอง แม่ตามแม่ สาม หนึ่งสองสาม โอ้ หนึ่งสองสามสี่ห้า แม่ไม่อ่อนให้กันบ้าง
ไม่รู้แม่ก็หมุนไปตามเรื่องอ่ะ
ขึ้นทางไปแบบแม่อุตส่าห์ให้
อ้าวก็จะไปรู้เหรออยากขึ้นก็ขึ้นไปสิ
ไม่ให้เหรอ
เออขึ้นก็ขึ้นไปสิ
แม่ได้หก เพราะว่านี่มันตาแม่ แม่
อืม
ทำดิ
เอาก็หมุนไปดิ
แม่ได้หนึ่งอ๋อแม่ได้หนึ่ง สามหนึ่งสองสาม โอ้
ไม่ตายคืนนี้ไม่ได้นอนหรอก
สาม
อืม
หนึ่งส
ปึ๊บ เอ้าหมุนสักทีอะ
สี่ หนึ่งสองสามสี่ ไม่ ห้า เนี่ย ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่ง หนึ่ง
อื
หนึ่ง
ม
ห้า หนึ่งสองสามสี่
เฮ้ยครบพอดี <laughs> ชัยโย บา
บาย
ย